สวัสดีทุกท่านครับ สดสดร้อนร้อนๆ วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ครับ ที่เห็น 2 กล่องนี้ก็คือน้ำมัน 2T กึ่งสังเคราะห์ husqvarna ที่ร้านเราเนี่ยไม่มีสินค้าขายมา 2 เดือนแล้วตั้งแต่มิถุนากรกฎานะครับ ซึ่งมิถุนาเนี่ยเราก็ออเดอร์ไปทาง husqvarna นะครับ ปรากฏว่า สินค้าที่ husqvarna หมด ขนาดบรรจุ 1 ลิตร หมดไม่เหลือเลยนะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ เป็นร้านเพื่อนๆ พี่ๆ ของเราที่ขายออนไลน์นะครับ ก็ทยอยหมดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายในตลาดหายหมดเลยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากน่าจะเป็นการที่มันมีคุณภาพที่เพื่อนๆ พี่ๆ ไว้วางใจแล้วใช้งานแล้วเนี่ยมัน ให้ผลที่มาแล้วเป็นที่น่าพึงพอใจเมื่อเทียบกับราคาซื้อต่อ 1 ลิตรเนี่ยแล้วก็เทียบกับจำนวนอัตราการผสมต่อ 1 ลิตรของน้ำมันเบนซินและน้ำมัน 2T husqvarna เนี่ยปรากฏว่ากึ่งสังเคราะห์มันใช้แค่ครึ่งเดียวของน้ำมันเกรด standard ทั่วๆไป ดังนั้นราคาจึง ไม่ค่อยเป็นผลสักเท่าไหร่แต่คุณภาพมันเนี่ย มันเหนือชั้นกว่าก็เลยเป็นที่ขายดีนะครับ ดังนั้นร้านเราเนี่ยก็ ขาด สินค้าขาดไป 2 เดือนนะครับ แล้ววันนี้ต้นเดือนสิงหาวันนี้วันที่ 3 นะครับ ตอนนี้ปิดร้านแล้วสินค้ามาเมื่อช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็เลยมาทำคลิปนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับเข้ามาหาเราก็คือ walk in เข้ามาขับรถมา มีลูกค้าเมืองกาญ กาญจนบุรีนะครับ มีลุงมั่นด้วย ลุงมั่นที่เป็นเจ้าของ เครื่อง T200 กับเครื่อง ชินไดว่าอันนั้นด้วยมารับเครื่องอยากจะได้น้ำมันก็ไม่ได้ไป แล้วก็มาจาก อ่างทองอยุธยา แต่มันเป็นเขตติดต่อสุพรรณเนาะตอนนี้มาแล้วนะครับมาแล้ว มาแกะกัน ครับมาแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ ข้อมือไม่ดี นี่ครับน้ำมัน husqvarna ชึม ชึม ชึมนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลย ตอนนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ ราคายังเหมือนเดิม 1 ลิตร 350 บาท ค่าส่งในพื้นที่ปกติ 45 บาทนะครับ ต่อ 1 ขวดนะ แต่ถ้าเป็น 2 ขวดเนี่ย ค่าส่งก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำหนักมันมากขึ้นนะครับ อันนี้ลังที่ 2 เราสั่งมา 2 ลังนะครับ เราสั่งมา 2 ลัง ก็ 2 ลังก็ 2 4 6 8 2 4 6 8 10 12 12 ลังก็ 2 โหล 2 โหลก็ 12 2 24 ตอนนี้เรามีอยู่ในมือ 24 ลิตรนะครับ24 กระปุก 24 บรรจุภัณฑ์นะครับก็ท่านใดที่ ตามหาน้ำมัน 2T เกรดกึ่งสังเคราะห์แล้วก็คุณภาพสูงด้วยนะครับใช้งานแล้วเห็นผลดีมากดีไม่ดีเล่นเอา บริษัทตัวแทน Husqvarna ที่นำเข้ามาประเทศไทยของหมดสต็อกไป2 เดือน คิดอย่างนี้แล้วกันนะครับในร้านลูกชายหมอใจเองก็ของไม่มีขาย2 เดือนเหมือนกันแต่ตอนนี้มาแล้วครับท่านใดสนใจน้ำมัน 2T ประสิทธิภาพสูงติดต่อได้เลยครับลูกชายหมอใจครับพร้อมส่งทั่วประเทศไทยอ้อแต่ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกล มีค่าขนส่งเพิ่มอีก50 บาทนะครับก็จะกลายเป็นค่าขนส่งของพื้นที่ห่างไกลเนี่ย95 บาทส่วนพื้นที่ปกติค่าขนส่งต่อขวด45 บาทครับถ้าเป็น2 ขวด ค่าส่งจะอยู่ที่80 บาทครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยลูกชายหมอใจครับขอบคุณครับ